SHIBA INU นะครับ ถ้าดูในระยะยาวเนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะเป็นสินทรัพย์ที่คุณมั่นใจได้เลยว่า คุณจะเป็นมหาเศรษฐีแน่ในอนาคต เดี๋ยวไปรับชมในตัวคลิปนี้กันนะครับ
คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจาก SHIBA INU เนี่ยวันนี้มีคนถามมากที่สุดเลยนะครับ เข้ามาถามผมบอก SHIBA INU เนี่ยจะไปต่อได้หรือเปล่านะครับในระยะยาวเนี่ยควรจะถือไว้หรือเปล่า ก็มีคนคอมเมนต์มาหลายคนบอกให้ขายทิ้งไปซะนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ คุณลองขายไปแล้วกันนะ เก็บไว้สักหน่อย ผมไม่ได้หมายความว่าให้เก็บเยอะนะครับ แต่ควรจะมีไว้ หรือว่าคุณหมดหวังแล้วกับเหรียญตัวนี้คุณคุณขายออกไปก็ได้นะครับ แล้ววันหนึ่งมันเติบโตคุณจะเสียดายมันเองนะครับ ฉะนั้นถ้าไม่เหนือบากกว่าแรง เก็บไว้สักหน่อยพันสองพันบาท ซื้อตอนนี้ยังทันนะครับ รอมันเติบโตมันเติบโตมากกว่าหนึ่งดอลลาร์แน่นอน แต่ปัญหาคือว่าการเติบโตมากกว่าหนึ่งดอลลาร์เนี่ยมันต้องพึ่งเทคโนโลยีของ Metaverse นะครับ ฉะนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์มีการจับจอง Shiba Verse นะครับ หรือ Shiba Land เนี่ยประมาณ เก้าหมื่นเก้าพัน แปลงนะครับ เปิดแค่ สามหมื่นห้าพัน แปลงเท่านั้นนะครับ ในการจับจองงวดแรก ฉะนั้นเงื่อนไขของการจับจองเนี่ยก็ต้องถือ Ethereum Dash เอาไว้นะครับ ซึ่งจะมีกำลังนะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขที่จะสามารถจับจองที่ดินได้ก่อน ส่วนเงินสกุลอื่นๆนะครับ ก็จะได้ที่ดินตรงนี้ทีหลัง เอาแหละ ตอนนี้มีแค่การจับจองนะครับ แล้วก็สัญญาการซื้อขายเท่านั้นเอง ทำให้ SHIBA INU นะครับ ก็มีการสไปค์ขึ้นมานะครับ เกือบ สามพัน สามพัน กว่าดอลลาร์นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย ถึง สามพันสองร้อย สามพันสามร้อย นะครับ เพราะว่ามีคนโฮไว้นั่นเอง แต่ตอนนี้นะครับ เรื่องจากชิบะเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่าวาฬเนี่ยเล่นทั้งสองทางเลย คือทั้งฟิวเจอร์นะครับ และก็กระดาน spot นะครับ โดยเฉพาะฟิวเจอร์เนี่ย เขาบอกว่าเขามีการพบนะ คนส่วนใหญ่เล่นนะครับ ก็คือประมาณ พัน เอ็กซ์ เลยนะครับ พันคูณเลยทีเดียวนะครับ และก็ทำให้เห็นว่าชิบะตอนนี้มีการควบคุมราคาทั้งสองทางนะครับ ฉะนั้นตอนนี้แนวโน้มคนไปเล่นทางฟิวเจอร์มากกว่า ถ้าดูกำลังซื้อนะครับใน Gate dot io จะรู้เลยนะครับว่า แนวฟิวเจอร์เนี่ยคนเล่นเยอะ เนื่องจากว่าตอนนี้อยู่ในสภาวะสงครามทำให้นักเทรดในตลาดฟิวเจอร์เนี่ยเดาง่ายนะครับว่าเฮ้ยสงครามเนี่ยมันต้องออกมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้สิคนต้องกลัวอย่างนี้แต่อย่าลืมนะครับว่าคริปโตเคอเรนซีถ้าเกิดพูดโดยรวมอย่างบิตคอยน์เนี่ยมันเป็น ทองคำในโลกยุคดิจิตอล แต่ในรูปแบบทองคำเนี่ยมันยังไม่ถึงเวลาที่จะพังงาดอย่างเต็มที่ ฉะนั้นตอนนี้ทองคำก็มีการร่วงลงนะครับและอะไรเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้สินทรัพย์ตัวไหนเงินจะย้ายไปตัวไหนไอ้ตราสารหนี้รัฐบาล บิตคอยน์นะครับและตัวอื่นเป็นไปได้หมดเลยนะครับฉะนั้นอย่าประมาทนะครับใครเล่นฟิวเจอร์เนี่ย ก็แนะนำว่าระวังไว้หน่อย นะครับแล้วอย่าไปเชียร์ไอ้ฝั่งฟิวเจอร์อย่าไปเชียร์ใครขายนะนะครับแล้วถ้าเกิดไปเชียร์ใครขายแล้วเขาจะมาโทษคุณนะครับว่าคุณอยู่ฝั่งฟิวเจอร์นะครับคุณอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ แล้วไอ้ฝั่งฟิวเจอร์เนี่ยพอเวลาเสียนะครับเสียเยอะมากแล้วเสี่ยงด้วย นะครับแต่ฝั่ง spot เนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับถือว่ายาวๆร่วงก็ร่วง รุ่งก็รุ่งนะครับ ฉะนั้นในดูดูในระยะยาวตอนนี้ เนื่องจากเราเห็นสภาพสงครามแล้วนะครับแล้วกระแสเรื่องของ อ่า อ่า เอ เอ็ม วี นะครับในการประชุม อ่าของชิบะเนี่ยนะครับในการประชุม ที่ ที่ไลฟ์สดนะครับของ Watcher Guru นะครับเขาก็บอกงี้ว่าชิบะมันมี roadmap ตามเนี้ยนะครับทำให้คนเนี่ยเริ่มมีการ spike ขึ้นมานะครับวาฬก็เริ่มเข้ามาเก็บหลังจากมีการทำ Metaverse ตรงนี้มีการจับจองที่ดินตรงนี้นะครับวาฬมีการเข้ามาเก็บเรื่อยๆฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าชิบะเนี่ยอย่าประมาท นะครับ ถ้าเกิดมันลง ต่ำ ไปจุดที่ต่ำสุดเมื่อไหร่นะครับและมันอาจจะต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า ตัวเนี่ยก็เป็นไปได้นะตอนนี้นะดูทางเทคนิคนะครับแต่อย่าลืมนะครับมันมีวาฬ ช้อนไว้อยู่ และวาฬเนี่ยเขาเล่นทั้งสองกระดานเลยเขารู้ว่าตอนไหนเขาได้เปรียบตอนไหนเขาเสียเปรียบแต่คุณเล่นทางเดียวจะเล่นฟิวเจอร์จะเล่น spot คุณมีกำลังแค่ทางเดียวบางคนอะนะครับนั้นคุณจะไม่ได้เปรียบตลอดนะครับฉะนั้นเล่น spot ไปปลอดภัยกว่านะ ฉะนั้นในระยะยาวเนี่ยพูดถึง Metaverse นะครับพูดถึง อ่า GameFi พูดถึง เอ็น เอฟ ที เนี่ย นะครับแล้วก็พูดถึงโปรเจกต์หลายอย่างของ SHIBA INU ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยผมบอกได้เลยนะว่า SHIBA INU เนี่ยจะสร้างความมั่งคั่งให้คุณในระยะยาวอย่างแน่นอนอย่าเพิ่งท้อใจถ้าเกิดคุณท้อใจนะครับคือคุณลงทุนกับมันมากเกินไป ผมพูดอย่างนี้นะว่าคุณลงทุนกับมันมากเกินไป ถ้าคุณลงทุนในชิบะก็ลองกระจายความเสี่ยงดูนะครับ แล้วตอนที่มันเป็นตลาด bullish นะ จะเข้า bullish นะครับ ก่อนจะเข้า bullish คุณค่อยช้อนมันอีกทีก็ได้นะครับ ไม่เสียหายอะไร เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลย เพราะใน Line กลุ่มเนี่ยจะช่วยท่านในการลงทุนนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ เรามีกลุ่มชิบะด้วย ทักเข้ามาที่เพจ เอาแหละ เรามีเหรียญตัวหนึ่งนะครับ ที่มาแนะนำคือเหรียญ Starnet นะครับ เหรียญนี้จะช่วยท่านในการลงทุนนะครับ ตอนนี้เหรียญนี้เป็นเหรียญต้นน้ำอยู่นะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว แปดพัน กว่าดอลลาร์นะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อเข้าไปขายได้ แต่อย่าลืมศึกษาก่อนลงทุนนะนะครับ เข้าไปทักที่เพจแล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ ก็ SHIBA INU ในตอนนี้ก็ดีนะนะครับ แล้วก็เหรียญ Starnet เนี่ยมีการค้ำประกันใน SHIBA INU ด้วยนะครับ ฉะนั้นใน roadmap ไตรมาสที่สองเขาบอกแล้ว หนึ่ง คือการปล่อยเงินกู้ สอง นะครับ คือเรื่องของ อ่า เรื่องของไอ้ตู้กด นะครับ น้ำ อัดลมและขนมนะครับ เป็นตู้กดอิเล็กทรอนิกส์ สาม คือ อีคอมเมิร์ซ นะครับ อุปทานมีพันล้านล้านเหรียญนะครับ การเผา สามเปอร์เซ็นต์ มา มาประมาณ สาม เดือนที่แล้วยังมีแค่หมื่นล้านล้านนะครับ ตอนนี้เหลือพันล้านล้านแล้วอะนะครับ มีพักการเผาตลอดเลยนะครับ งั้น SHIBA INU นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี